สวัสดีครับบ่าวสกลครับผมมื้อนี้บ่าวสกล พามาเที่ยวป่าคือเก่าครับผมพามารู้จัก สมุนไพรครับผมซึ่งสมุนไพรตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ ประดับชนิดหนึ่งก็ว่าได้นะครับผมซึ่ง สามารถนำมาปลูกเป็นไม้เลื่อย ในการจัดสวนของไม้ประดับได้นะครับผม ว่ากับ บ่าวสกลก็อยากแนะนำ ว่ามีสรรพคุณทางยาจังใดนะครับผมซึ่ง สมุนไพรตัวนี้ก็มีชื่อว่า เถาตะเข็บนะครับผมบางท่านก็เอิ้นหวายตะมอย ตะเข็บหวายหนูคอกิ่ว นะครับผมเป็นต้นนะครับ เพราะว่าแต่ละภาคแต่ละพื้นที่ก็สิเอิ้นแตกต่างกันไปนะครับผม ซึ่งเถาตะเข็บนี่ก็เป็นไม้เลื่อยนะครับผมเป็นไม้เลื่อย ขนาดเล็กนะครับผม ซึ่งเถาตะเข็บนี่ก็สิมักเกิดตาม ป่าดงดิบนะครับผมหรือตาม หินผานะครับผม หรือว่าบนเขานะครับผมที่มีความชุ่มชื้นนะครับผมสิมักเกิดนะครับ เถาตะเข็บนะครับผม ซึ่งลักษณะเถาก็สิประมาณนี้นะครับผมพี่น้องเถากลมๆนะครับผม ส่วนลักษณะใบก็สิประมาณนี้ครับ ก็สิ ถ้าพี่น้องท่านใดเข้าโคกเข้าป่าสิเห็นอยู่ดอกครับผม เถาชนิดนี้นะครับผม หรือว่าตามสวนตามการจัดสวนนี่ก็สิ เห็นนะครับผม ไม้เลื่อยชนิดนี้นะครับผมนิยมนำมาปลูกเป็นไม้จัดสวนเป็นไม้ประดับได้คือกันนะครับ กา มื้อนี้บ่าวสกลกะ สิมาเว้าว่า เถาตะเข็บนี่เขามีสรรพคุณทางยาจังใดนะครับผม ก็สำหรับสรรพคุณนะครับ ตะกา เถานี่สิมีรส เย็นขื่นนะครับผมช่วย ดับพิษร้อนถอนพิษไข้ แก้ร้อนในนะครับผมแก้ไข้กาฬแก้ ซางชักนะครับผม หรือว่าสิมา เอามาฝนทาหรือว่ามาต้ม อาบแก้ฝีดาษนะครับผมที่เฮ็ดให้ ฝีนี่แห้งไปนะครับผม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับผมที่มีปัญหาเรื่อง หอบหืดนะครับผมเป็นโรคทางเดินหายใจนะครับผม กสมุนไพรตัวนี้นะครับผมก็สามารถนำมา รักษา ได้นะครับผมคือส่วนวิธีการรักษานี่ก็ เอาเถาเอาใบของเขานะครับผมก็ มา อังไฟไว้นะครับผมหรือว่ามาเผาไฟนะครับให้เกิดควันนะครับพี่น้อง ให้เกิดควันแล้วก็ พอมันเกิดควันปุ๊บเขาก็ สูดควันนะครับผมสูดควันของเขาเข้าไปแล้วก็ เพื่อสิเป็นให้ ช่วยในการรักษาพวกหอบหืดนะครับผม นอกจากนี้ก็ยังช่วยแก้อาการ พวก มือเท้าเย็นนะครับผมแล้วก็ สามารถช่วยขับชีพจรนะครับผมได้นะครับผม ก็ซึ่งสมุนไพรตัวนี้ก็ พบได้ทั่วไปนะครับผมตามป่าดงดิบ หรือว่าป่าดิบชื้นที่ยังมีความชุ่มชื้นนะครับผม ก็ สำหรับ สมุนไพร ตัวนี้ก็ นิยมนำมาปลูก ไว้ ในการจัดสวน เป็นไม้ประดับ อีกชนิดหนึ่งนะครับผม ก็สิให้พี่น้องเบิ่งลักษณะอีกรอบนะครับผมนี่ครับ ลักษณะดาเถาลักษณะใบของเขานะครับผม ก็สิเบิ่งบ่ยากพี่น้องสำหรับลักษณะใบลักษณะเถาคือถ้าเห็นเนี่ยก็คือ สิรู้เลยนะครับผมว่าเป็นเถาตะเข็บนะครับผม อีกอย่างถ้าเลื่อยไปตรงๆนี่ลักษณะเถาของเขาก็สิคล้ายๆเป็นคือขาตะเข็บนะครับ ก็สำหรับ เถาตะเข็บ สำหรับสรรพคุณทางสมุนไพรบ่าวสกลก็ ที่ขออนุญาตกล่าวไว้ส่ำนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดบ่าวสกลก็ขอโทษขออภัย ไว้ณที่นี้นะครับผมบ่าวสกลก็อยากนำเสนอให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นนะครับผม ก็ สำหรับพี่น้องท่านใด อยาก เอามาปลูกไว้เป็นไม้ประดับในการจัดสวนก็สามารถนำมาปลูกได้ครับผม พืชชนิดนี้ก็ปลูกง่ายนะครับผม เพาะขึ้นตามต้นไม้นะครับผม ก็จังใดคลิปนี้บ่าวสกลก็จะขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ